สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักสิบล่างนะครับสิบล่างสูตรที่สองใช้หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับบวกด้วยสี่แล้วก็ห้าคงที่แถวที่ใช้ พิจารณานะครับก็จะ อยู่ในส่วนของ แถวแรกแถวเดียวนะครับนะ นะครับสถิติตั้งต้นนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับนะก็ลองมาดูนะครับลองมาดู นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนมาใช้แถวแรกแถวนี้นะครับนะ นะครับ เนี่ยจะใช้แถวแรกแถวนี้นะครับมาดูในส่วนของอ่าสิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับผมนะเราดับเลขเก้า มาที่เลขสี่ หนึ่งกุมภาดับที่เลขศูนย์มาที่เลขเก้านะครับอ่าสิบหกกุมภาดับเลขสองมาที่เลขแปดและก็วันที่หนึ่งมีนามาดับที่เลขห้ามาที่เลขห้าอันนี้คือหลุดนะครับ แล้วก็สิบหกมีนาครับ ดับที่เลขสองนะครับมาที่เลขเจ็ดนะครับหนึ่งเมษาดับที่เลขสามมาที่เลขเก้าและก็ งวดวันที่สิบหกเมษาดับที่เลขห้านะครับนะจริงๆแล้วลองพิจารณาแถวที่สองดูนะครับนะ นะครับดับที่เลขสองกับหกมาที่เลขเจ็ดดับที่หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษาดับที่สามกับเจ็ดมาที่เลขเก้าและก็ตรงนี้ก็สิบหกเมษาดับที่เลขห้ากับเก้าหรือว่าใครไม่ชอบแถวที่สองที่ผมให้เพิ่มเติมนะครับก็ใช้เลขห้าตัวเดียวก็ได้นะครับนะตรงนี้ครับสิบหกเมษาเราได้ห้านะครับนะหรือว่าจะเพิ่มก็คือจะเป็นห้าและเก้านะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ